สัญลักษณ์จำนวน สิบหก ผืน เช่นกันนะคะธงฟ้าแดง สี่ ผืนค่ะ
ครับและธงฟ้าแดงจำนวนสี่ผืนที่กำลังผ่านหน้าท่านประธานในพิธีอย่าลืมโรยธงนะครับ มีความสวยงามมากนะครับอันยิ่งใหญ่อลังการคุณครูจุฬาลักษณ์ครับ
ผู้ถือป้ายคณะสีนะคะนางสาวกวิศราเข็มเพชรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเจ็ดค่ะคทากรไม้หนึ่งนายภูรินทร์ชัยชาติชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่คทากรไม้สองนางสาวสิรินรัตน์ศรีเจริญชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบสองคทากรไม้สามนางสาวปรียาพรอ่อนคำผางชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบสอง คุณครูประจำคณะสีที่ร่วมเดินขบวนพาเหรดนะคะคุณครูจิรพรยะคำแจ้สาวอภิญญากุพลัง ป้ายเมืองมายาซิตี้ผู้ถือป้ายนางสาวชวพรยศวัฒคานี ป้ายเชียร์ลีดเดอร์นางสาวรุจิภาพรพันจร คณะต่อไปขอเสียงดังๆให้กับคณะสีเหลืองค่ะ คณะสีเหลืองนะคะผู้ถือป้ายคณะสีนางสาวพิชยาศรีภักดีนักเรียน
คทาไม้สองนางสาวสุชานันท์วัยวันคทาไม้สามนางสาวปุณนิสาวัฒนาลัยผู้ถือธงฟ้าแดงนะครับนสทนันติกรมาจอมศรี ก็ตามด้วยผู้ถือธงประจำคณะสีนะครับแปดคนนะครับนสทอภิลักษ์นะครับ และก็ตามด้วยคุณครูประจำคณะสีร่วมเดินขบวนพาเหรดนะครับนางสาวเฟื่องฟ้ากัญญาบัตร นางสาวอภิชยาจารุการ นางสาวจารุวรรณคำประเสริฐนางสาวอินทิราชัยกุลนะครับและก็ ป้ายคอนเซ็ปต์นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับนายธนาทิพย์พุทธิภาพแล้วก็นายณลิสาเดชบุญนะครับ สำหรับคอนเซ็ปต์นะครับแต่เรื่องของสีม่วงนะครับมาในเรื่องของสินธุศิวิไล นะครับอารยธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำสินธุนะครับสุดยอดมากนะครับ <laughs> นะครับ อธิบายความหมายนะครับคณะสีม่วง ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การเดินทางเข้าสู่อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุโดยมีนักเดินทางได้แก่มหาราณีราชอาและจิมมี่และนักเดินทางที่มาจากหลากหลายวัฒนธรรมนะครับจาก กลายเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ สีม่วง
นางสาวอรดาพรหมมูลชั้นม ห้าทับห้าค่ะ ค่ะและผู้ถือธงประจำคณะสี นายณัฐวัฒน์เขาแก้ว นายชวลิตชาญเฉลิม นายกฤษศรีมาบุตร เด็กชายสุภกรสัมพันธ์ เด็กชายนาวีสุชาติวุฒิ เด็กชายวรปัตรภูมิมากร เด็กชายนนตการส่งศรี และเด็กชายณัฐนันท์พดงวงศ์ค่ะ สำหรับผู้ถือธงฟ้าแดงได้แก่นายสรายุทธขุนภักดีชั้นม ห้าทับห้าค่ะ ค่ะและในป้ายคอนเซปต์ศาสตร์และศิลป์ถิ่นอีสานผู้ถือป้ายนายพรหมบัญชาอินขาวและนางสาวพัชราพรแดนดงยิ่ง ป้ายคอนเซปต์ที่หนึ่งวิถีชีวิตชาวอีสานนางสาวจิดาภาสัมพันธ์และนางสาวธัญรัตน์ประดับแก้วค่ะ เป็นขบวนนะคะศาสตร์และศิลป์ถิ่นอีสานนะคะจะแสดงถึงประเพณีและวัฒนธรรมของอีสานของเรานะคะ ไปที่สองความเชื่อและความศรัทธาของชาวอีสานได้แก่นางสาวมลิดาคำมาโฮมและนางสาวกนกนิภาสุทธิบุตรค่ะตามด้วยพญานาคนะคะบ่งบอกถึงวัฒนธรรมของอีสานนะคะและความเชื่อนะคะและความนับถือของชาวอีสานของเรานะคะ ตามด้วยป้ายทอผ้าอีสานป้ายศูนย์ศิลปาชีพ บ้านสมพรรัตน์นะคะแล้วก็ตามด้วยเกวียนนะคะในการทอผ้านะคะของถิ่นอีสานของเราค่ะ ค่ะมีป้ายประเพณีของหมู่เฮาชาวอีสานป้ายสืบสานภูมิปัญญาผ้าทออีสานและป้ายศูนย์ศิลปาชีพบ้านสมพรรัตน์และตามด้วยนักเรียนในคณะสีชมพูค่ะ และปิดท้ายด้วยคณะผีตาโขนนะคะทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะคะ
ค่ะต่อ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีชมพูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะต่อไปคณะสีเขียวนะคะ มาแล้วนะคะคณะสีเขียวของเราหัวหน้าคณะชื่อตรีมเทพแห่งป่า Forest in ยุโรปค่ะ ผู้ถือป้ายคณะสีนางสาวสัตวัฒน์พรพระศักดิ์ค่ะ คทากรไม้หนึ่งนายพีรวิทย์ศรีสาครค่ะม หกทับสิบเอ็ด คทากรไม้สองนางสาวนันชนันทำสะอาดชั้นม หกทับห้า คทากรไม้สามนางสาวณัฐพรศรีชมพูม หกทับห้า ผู้ถือธงฟ้าแดงนะคะคือ สุภกิจอิมอลามนะคะม หกทับห้าค่ะ ผู้ถือธงประจำคณะสีแปดผืนนะคะ นักศึกษานะคะวัฒนาศรีบัวลาม หกทับห้านักศึกษาปดีสอนโคกพิพัฒน์ม หกทับห้านักศึกษาทหารวีรพัฒน์พิมพ์สลักม หกทับห้านักศึกษาชาติติภูมินะคะพี่คอแดชั้นม หกทับห้านักศึกษากันตพงศ์ทองสมชั้นม หกทับสิบเอ็ดนักศึกษาแก้วเพชรลักษณ์ศรีซานม หกทับสิบเอ็ดนักศึกษาราชพลการุณรัตน์ม หกทับห้านะคะ คุณครูประจำสีนะคะที่เดินร่วมขบวนพาเหรดนางสาวธมนวันลาดโลสีค่ะ ต่อไปนะคะป้ายอื่นนะคะคือคอนเซปต์นะคะ ผู้ถือป้ายคือนางสาวสุพรรณิกาแก่นลานายกิมหันวิเศษลักษณ์นะคะ ต่อไปนะคะความหมายของขบวนพาเหรดนะคะได้แรงบันดาล
ชื่นม หกทับสิบ เช่นเดียวกันและคทากรไม้สามนายจักรพงศ์โสมกำสดนักเรียนชั้นม หกทับสี่ค่ะ ผู้ถือธงฟ้าแดงนายกฤตพจน์กิติพันนภานักเรียนชั้นม สี่ทับเจ็ดค่ะ แล้วตามด้วยธงประจำคณะสีทั้งหมดแปดผืนค่ะ คุณครูประจำคณะสีที่ร่วมเดินในขบวนนะคะมีนางสาวพัชนันกัลยา นายธีรชัยทารักษ์นางสาวจันทิลากาลบุตรนายจักริดมนเทียนอาจค่ะ ป้ายนะคะผู้ถือป้ายคอนเซปต์ค่ะ Blue Carnival ก็คือนางสาวจุฑารัตน์ปุยฝ้ายม หกทับสี่นายสุภชัยทองคำม หกทับสี่ ป้ายแฟนซีผู้ถือป้ายนะคะ ในป้ายแฟนซีนี้นะคะ นายธนกฤษสุวรรณกูลอ่ะดิฉันต้องดูดูชื่อนะคะกับผู้ถือป้ายค่ะเขียนผิดไหมคะแต่ไม่ผิดใช่ไหมคะนายธนกฤษสุวรรณกูลนะคะขบวนแห่นางสาวธนาพรมาติกา นะคะขบวนแห่ที่หนึ่งขบวนแห่ที่สองนายธีรชยาอาริภูค่ะ นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับสีน้ำเงินค่ะ
กรีดดังๆให้สีน้ำเงินหน่อยครั
ได้ค่ะตามหลังขบวนสีน้ำเงินคืออะไรคะคุณครูณรงค์วิทย์
บ ครับ และขบวนสุดท้ายครับคุณจุฬาลักษณ์อยู่กำแพง เป็นขบวนกองยาวเรือมหานวารินชำรา
คึกคืนมากเลยนะคะ
บ
ขบวนนี้เราออกงานมาบ่อยมากครับแล้วล่าสุดเรามีโอกาสได้ไปแสดงที่งานวมวสัมพันธ์ให้กับมหาวิทยาลัยให้กับโรงเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่โรงแรม
สุนีแกรนค่ะ
สุนีนะครับได้รับชมความยิ่งใหญ่อลังการของลือคำหานวันชำราบของเรามาแล้วครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้นะคะ
วงกองยาวศิลป์เลื่องรือโรงเรียนลือคำหานบริจำราบครับอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการดรอาจจูงศรีมาครับฝึกซ้อมโดยคุณครู พัชนิดาสุวรรณกูลนะฮะ เฮ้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 
ตอนนี้นะคะกำลังคึกคืนผ่านขบวนกองยาวนะคะ คุณครูเราก็เริ่มเก็บอาการไม่อยู่แล้วนะคะ
ด้วยเลือดอีสานด้วยลูกอีสานครับมันเห็นกองเห็นเสียงดนตรีเสียงพิณเสียงแคนไม่ได้อยากจะฟ้อนอยากจะย้อนอยากจะเต้นใส่ซะอย่างนั้นเลยนะฮะ นะมันมากครับปีนี้สุดยอดอลังการมาก
ใช่ค่ะ สุดยอดค่ะ แล้ว
และขบวนวง โยธวาทิตครับจากโรงเรียน เทศบาลสุขสำราญครับ จะแสดงโชว์ต่อท่านประธานในพิธีครับอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านดร ขวัญ ขวัญครู อัครจักรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะ เดี๋ยวจะมีการแสดงโชว์ต่อนั้นท่านประธานในพิธี